สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาติวนะครับการสอบศึกษานิเทศ พรบระเบียบบริหารกระทรวงศึกษาธิการพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหกและแก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่สองนะครับ สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม มาตราหกนะครับ ให้จัดระเบียบราชการกระทรวงศึกษาธิการมีดังนี้นะครับมีทั้งหมดสามข้อนะครับก็คือส่วนกลางเขตพื้นที่การศึกษาแล้วก็สถานศึกษาของรัฐ ที่จัดการศึกษาระดับปริญญาที่เป็นนิติบุคคลนะครับจะมีอยู่สามส่วนนะครับ ต่อไปมาตราเจ็ดจะพูดถึงการกำหนดตำแหน่งและอัตราเงินเดือนของข้าราชการนะครับในกระทรวงนะครับให้คำนึงถึงคุณวุฒิประสบการณ์มาตรฐานวิชาชีพนะครับ มาเริ่มหมวดที่หนึ่งครับหมวดที่หนึ่งนะครับจะพูดถึงการจัดระเบียบ บริหารราชการในส่วนกลางนะครับ มาตราเก้าระเบียบบริหารราชการในส่วนกลางจะประกอบไปด้วยหนึ่งสำนักงานปลัดกระทรวงสองส่วนราชการที่มีหัวหน้าส่วนราชการขึ้นตรงต่อรัฐมนตรีนะครับ มาตราสิบส่วนราชการในส่วนกลางที่มีหัวหน้าขึ้นตรงต่อศึกษา รัฐมนตรีนะครับมีดังนี้นะครับ จะมีหนึ่งสำนักรัฐมนตรีนะครับสองปลัดกระทรวงสามสภาการศึกษาสี่ คณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานห้าคณะกรรมการอาชีวศึกษา นะครับตัดคำว่าอุดมศึกษาออกนะครับเพราะว่า บาง เดี๋ยวเขาจะเอาอุดมศึกษานี้มาหลอกเรานะครับ นะครับในพรบนี้ให้ตัดออกนะครับ สำนักงานรัฐมนตรีนี้ไม่เป็นนิติบุคคลนะครับส่วนที่เหลือก็ก็คือเป็นฐานะเป็นนิติบุคคลและเป็นกรมนะครับ ย้ำนะครับตัดคณะกรรมการอุดมศึกษาออกนะครับ มาตราสิบสองนะครับ รัฐมนตรีเป็นผู้บังคับบัญชาข้าราชการนะครับแล้วก็กำหนดนโยบายเป้าหมายผลสัมฤทธิ์ของงานให้สอดคล้องกับนโยบายที่ครม.แถลงต่อรัฐสภานะครับ มาตราสิบสี่นะครับให้มีสภาการศึกษามีหน้าที่นะครับตามมาตราสามสิบสามพรบการศึกษาแห่งชาติแก้ไขฉบับที่สองครับสองพันห้าร้อยสี่สิบหก มาตราสิบห้านี้ให้มีคณะกรรมการการศึกษา ขั้นพื้นฐานนะครับ ให้ไปดูที่มาตราสามสิบสี่พรบการศึกษาแห่งชาติเหมือนกันนะครับ มาตราสิบเจ็ดนี้ เนี่ย มันตัดออกนะครับผมจะข้ามนะครับ มาตราสิบเก้านะครับเขาจะพูดถึงสำนักงานรัฐมนตรี มีอำนาจเกี่ยวกับราชการทางการเมืองนะครับมีเลขานุการรัฐมนตรี การเมืองเป็นผู้บังคับบัญชาและรับผิดชอบในการปฏิบัติราชการของสำนักงาน ส่วนมากข้อสอบในศึกษานิเทศนี้เขา เรื่องเรื่องแบบนี้ก็คิดคิดว่าน่าจะไม่ออกนะครับ แต่แต่เราก็ควรจะรู้ไว้นะครับ นะครับข้ามข้ามไปที่มาตรา ยี่สิบสาม เลยนะครับ มาตรา ยี่สิบสาม เขาจะบอกว่า กระทรวงนี้มีปลัดกระทรวงคนหนึ่งที่มีอำนาจหน้าที่หนึ่งรับผิดชอบควบคุมราชการในประจำในกระทรวงนะครับ แปลงนโยบายเป็นแนวทางแผนปฏิบัติราชการกำกับการทำงานของส่วนราชการกระทรวงได้ สอง เป็นผู้บังคับบัญชาข้าราชการของส่วนราชการ ในสำนักงานปลัดกระทรวงรองจาก รัฐมนตรีนะครับ มาตรา ยี่สิบสาม ก็จะพูดถึงให้มีปลัดกระทรวงนะครับมีอำนาจหน้าที่ ต่อไปครับข้ามไปที่มาตรา ยี่สิบเจ็ด นะครับมาตรา ยี่สิบเจ็ด นี้ให้มีคณะกรรมการส่งเสริมสนับสนุนและประสานความร่วมมือการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย สำนักงานใส่สำนักปลัดทำหน้าที่เป็นองค์กรให้คำปรึกษานะครับ อ่า มาตรา ยี่สิบแปด นี้ ไม่ค่อยมีอะไรสำคัญนะครับข้ามไปที่มาตรา ยี่สิบเก้า เลย ส่วนราชการที่มีหัวหน้าส่วนขึ้นตรงต่อรัฐมนตรีนะครับมีเลขาธิการซึ่งมีฐานะเทียบเท่าปลัดกระทรวงเป็นผู้บังคับบัญชานะครับ อ่าก็คือมีเลขาเนี่ยฐานะของเขาเนี่ยจะเทียบเท่าปลัดกระทรวงนะครับแล้วก็เป็นผู้บังคับบัญชาของเรานะครับ มาตรา สามสิบ นะครับอ่าจะพูดถึงเรื่อง อำนาจหน้าที่ของเลขานะครับ ให้เน้นข้อที่สองนะครับคือเป็นผู้บังคับบัญชาข้าราชการในสำนักงานรองจากรัฐมนตรีนะครับรับผิดชอบในการปฏิบัติราชการของข้าราชการในสำนักงาน นะครับ มาตรา สามสิบสอง นี้ก็พูดถึงว่าให้มีคณะกรรมการการ ส่งเสริมการศึกษาพิเศษนะครับอันนี้ก็ไม่เกี่ยวกับเรานะครับเราจะข้ามไป อ่ามาดูที่หมวดที่สองครับ หมวดที่สองนี้พูดถึงเรื่องการจัดระเบียบบริหารราชการเขตพื้นที่การศึกษา นะครับ มาตรา สามสิบสี่ ให้จัดระเบียบบริหารราชการของเขตพื้นที่ของขออภัยครับ จัดระเบียบบริหารราชการของเขตพื้นที่นะครับ เขตพื้นที่นี้ให้ทำเป็นประกาศกระทรวงโดยคำแนะนำของกพฐนะครับ สถานศึกษาที่จัดการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับ ให้แบ่งส่วนราชการตามระเบียบที่คณะกรรมการเขตพื้นที่การศึกษาแต่ละเขตได้กำหนดไว้นะครับ อ่าก็คือหมายความว่าถ้าเกิดเป็นเขตนี่ให้ทำเป็นประกาศกระทรวง ถ้าเกิดเป็นโรงเรียนนะครับให้แบ่งส่วนโดยยึดตามระเบียบที่คณะกรรมการเขตพื้นที่การศึกษานะครับเป็นคนกำหนด มาตราสามสิบห้านะครับ สถานศึกษาที่จัดการศึกษาขั้นพื้นฐานเฉพาะที่เป็นโรงเรียนมีฐานะเป็นนิติบุคคลเมื่อมีการยุบเลิกสถานศึกษาให้ความเป็นนิติบุคคลนะครับสิ้นสุดลง อ่าต่อไปมาตราสามสิบหกนี่ครับอ่าอันนี้ก็สำคัญอยู่นะครับเพราะช่วงนี้จะมีการเขาเรียกว่าอะไรล่ะอ่ารวม ควบโรงเรียนนะครับ ยุบบ้างเนี่ย การยุบนี้เขาว่าให้มีคณะกรรมการและ สำนักงานเขตพื้นที่มีอำนาจหน้าที่ในการกำกับดูแลจัดตั้งยุบรวมเลิกสถานศึกษาขั้นพื้นฐานในเขตพื้นที่นั้นๆนะครับ ต้องมีการประสานนะครับส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการศึกษาของเอกชนด้วย ต่อไปนะครับ ให้มีนะอ่า สำนักงานสำนักงานเขตพื้นที่นี้มีผอ.นะครับผอ.เขตเป็นผู้บังคับบัญชาข้าราชการของสำนักงานจะให้มีรองเพราะว่าเป็นผู้บังคับบัญชารองผอ.ก็ได้นะครับ ส่วนอำนาจหน้าที่นี้ อืมคิดว่าน่าจะไม่ออกนะครับเพราะว่ามันเป็นเกี่ยวข้องกับผอ.เขตนะครับ มาตราสามสิบแปดนะครับ บอกว่าให้มีคณะกรรมการสถานศึกษา ขั้นพื้นฐานนะครับ แต่ คณะกรรมการสถานศึกษานี่ก็คงรู้อยู่เนาะว่ามีกี่คนนะครับ อันนี้ก็คงจะได้กันอยู่ แต่ที่เน้นก็คือ มาตราสามสิบแปดนี้จะไม่ใช้กับสถานพัฒนาเด็กปฐมวัยและศูนย์การเรียนนะครับ มีสองข้อนะ คือใช้ต้องมีคณะกรรมการสถานศึกษา ยกเว้นนะครับก็คือ สถานพัฒนาเด็กปฐมวัยและก็ศูนย์การเรียน ส่วนมาตราสามสิบเก้านี้ นะครับก็เป็นหน้าที่ของผู้อำนวยการสถานศึกษาจะไม่เกี่ยวกับเรานะครับไม่เกี่ยวกับศึกษานิเทศขอข้ามนะครับ หมวดที่สาม การจัดระเบียบบริหารราชการในสถานศึกษาของรัฐนะครับ ระดับปริญญาที่เป็นนิติบุคคลอันนี้ก็ข้ามเลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นสำคัญอยู่มาตราเดียวคือมาตราสี่สิบสอง ให้มีคณะกรรมการข้าราชการพลเรือนในมหาวิทยาลัยซึ่ง ของเรานี่เป็น โรงเรียนนะครับ น่าจะไม่เกี่ยวข้องกับเรา หมวดที่สี่นะครับเขาจะพูดถึงเรื่องการปฏิบัติราชการแทนนะครับ การปฏิบัติราชการแทนก็คือการกระจายอำนาจหรือการมอบอำนาจนั่นเองนะครับ มาตรา สี่สิบสี่ ให้ปลัดกระทรวงเลขาธิการสภาการศึกษา นะครับเลขาคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน อาชีวะกระจายอำนาจการบริหารและการจัดการศึกษาทางด้านวิชาการงบประมาณบริหารงานบุคคลและบริหารทั่วไปนะครับไปยังเขตพื้นที่สถานศึกษาโดยตรงนะครับ ก็คืองานสีด้านในโรงเรียนนั่นเองนะครับจะมี หนึ่งวิชาการสองงบประมาณ สามบริหารงานบุคคล แล้วก็ บริหารทั่วไป มีสี่อย่างนะครับ มาตรา สี่สิบห้า นะครับหลักการมอบอำนาจนี้ก็คือการสั่งการอนุญาตอนุมัติให้คำนึงถึงความอิสระ การบริหารงานที่คล่องตัวนะครับ ให้ยึดถึงคำนึงเลยว่าต้องมีไอ้คนที่ ที่จะรับต่อเราเนี่ยต้องมีความอิสระแล้วก็มีความคล่องตัว นะครับ ก็คืออ่าอย่างเช่นข้อที่หนึ่งนะครับรัฐมนตรีนี้ก็สามารถมอบให้ปลัดกระทรวงเลขาธิการ หัวหน้าส่วนราชการนะครับ ซึ่งตำแหน่งนี้ต้องเทียบเท่าอธิบดีนะครับ สองปลัดกระทรวงนี้สามารถมอบให้ใครได้นะครับก็มอบให้รองปลัดผู้ช่วยปลัดเลขานะครับรวมถึงผอ.เขตนะครับ แล้วก็รวมถึงผู้อำนวยการสถานศึกษานะครับ หรือว่าผู้ว่าราชการจังหวัดด้วย สามนะครับเลขาธิการจะมอบให้ใครได้บ้างนะครับ ก็มอบให้รองครับรองผู้ช่วยรอง แต่ถ้าเกิด รวมไปถึงนะครับผู้ดำรงตำแหน่งเทียบเท่าผู้อำนวยการ เขตพื้นที่นะครับผอ.เขตนั่นเองหรือว่าผอ.โรงเรียน ต่อไปนะครับ ข้ามไปข้อที่ห้าเลยนะครับ ผู้อ่าผู้ผอ.เขตนี้จะมอบให้ใครได้บ้างนะครับก็คือผู้ดำรงตำแหน่งเทียบเท่าอาจมอบอำนาจให้ข้าราชการในเขตพื้นที่ ผู้อำนวยการสถานศึกษาหรือหัวหน้า หน่วยงานที่เรียกชื่ออย่างอื่นในเขตนะครับ ตามระเบียบเลขาธิการที่กพทกำหนด หกนะครับผอ.โรงเรียนนี้มอบให้ใครได้บ้างนะครับก็คือให้ผู้มอบให้ผู้ตำแหน่งเทียบเท่าหรืออาจมอบอำนาจให้ ข้าราชการในสถานศึกษานะครับก็คือคุณครูเรานั่นเอง สามารถมอบให้ได้นะครับ มาตรา สี่สิบหก เมื่อมีการมอบอำนาจแล้วผู้รับมอบอำนาจ ต้องรับมอบอำนาจนั้นจะมอบอำนาจนั้นต่อไม่ได้หมายความว่า สมมติว่าผอ.โรงเรียนมอบหน้าที่ให้คุณครูไปปฏิบัติราชการคุณครูจะไม่สามารถมอบต่อได้นะครับ เว้นแต่การมอบอำนาจให้แก่ผู้ว่าราชการจังหวัด นั่นเอง มาตรา สี่สิบเจ็ด การมอบอำนาจให้ผู้มอบพิจารณาถึงการอำนวยความสะดวกแก่ประชาชนความรวดเร็วในการปฏิบัติราชการ ต่อไปนะครับการสรุปมันครับก็คือการมอบอำนาจนี้ก็ ให้เป็นการกระจายอำนาจเออไม่ใช่ขออภัยครับเป็น เป็นการมอบอำนาจให้ ไปปฏิบัติราชการแทนนะครับนี่เห็นไหมนี่นี่ การปฏิบัติราชการแทนการกระจายอำนาจหรือการมอบอำนาจนั่นเองต่อไปข้ามไปหมวดที่ห้านะครับ หมวดที่ห้าการรักษาราชการแทนนะครับ อ่าตั้งแต่มาตราสี่สิบแปดนี้จะไม่เกี่ยวข้องกับเรานะครับ โอเค ผมจะข้ามไปที่มาตราห้าสิบสาม กรณีไม่มีผอ.เขตหรือมีแต่ไม่อาจปฏิบัติราชการได้ให้รองผอ.เขตเป็นผู้รักษาราชการแทนถ้ามีหลายคนให้เลขาธิการนะครับเลขาธิการกพฐนี่แต่งตั้ง รองคนใดคนหนึ่งนะครับ ขึ้นมารักษาราชการแทน ถ้าไม่มีนะครับถ้าไม่มีก็ให้เลขาแต่งตั้งข้าราชการในเขตพื้นที่ เทียบที่มีเทียบเท่านะครับตำแหน่งรองผอ.เขตหรือผู้ดำรงตำแหน่งไม่ต่ำกว่าผู้อำนวยการสถานศึกษา หรือตำแหน่งเทียบเท่าขึ้นไปคนใดคนหนึ่งรักษาราชการแทน มาตราห้าสิบสี่นะครับ มาตราห้าสิบสี่นี้เขาจะยกเลิกนะครับยกเลิกมาตราห้าสิบสี่ นะครับตามคำสั่งคสชที่ สิบหกทับสองห้าหกศูนย์ ข้อเก้าให้แล้วก็ให้นำมาตราหกสิบแปดพรบระเบียบข้าราชการครูมาบังคับใช้ ให้ ให้ผู้มีอำนาจตามมาตราห้าสิบสามสั่งให้ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาไปรักษาการในตำแหน่งนั้นได้ มีอำนาจหน้าที่ตามตำแหน่งนั้นนะครับ ห้าสิบสี่นี้ ให้ยกเลิกตัวเก่านะครับตามคำสั่งคสชนะครับคสชที่ สิบหกทับสองห้าหกศูนย์ นะครับ มาตราห้าสิบห้านี้ก็คือ ผู้รักษาราชการแทนนะครับมีอำนาจหน้าที่เช่นเดียวกับ ผู้ซึ่งตนแทน นะครับก็หมายความว่าก็มี กรณีที่ดำรงตำแหน่งใดหรือรักษาราชการแทนผู้ ดำรงตำแหน่งตำแหน่งนั้นนะครับก็มีสามารถมีอำนาจเทียบเท่าตำแหน่งที่ตัวเองรักษาราชการแทนได้นะครับ มาตราห้าสิบหกการเป็นผู้รักษาราชการแทนตามพรบนี้ไม่กระทบกระเทือนอำนาจของ นายกรัฐมนตรีนะครับแล้วก็ รัฐมนตรี ศึกษาธิการนะครับปลัดกระทรวงหรือตำแหน่งเทียบเท่านะครับ จะไม่กระทบอำนาจของเขานะครับ โอเคนะครับ หลักๆก็จะมีประมาณนี้นะครับ ในพรบนี้มันมันเนื้อหามันไม่ ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ มาดูครับเพิ่มเติมนะครับ ประกาศกระทรวงศึกษาธิการเรื่องการแบ่งส่วนราชการภายในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ วันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบ ตอนนั้นเป็นนายแพทย์ธีรเกียรตินะครับ เป็นรัฐมนตรีกระทรวงศึกษาธิการ นะครับ เขาบอกว่าเพื่อให้การดำเนินการแบ่งส่วนราชการภายในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา เป็นไปด้วยความเหมาะสมกับภารกิจปริมาณ นะครับและคุณภาพการการจัดการศึกษาในแต่ละเขตพื้นที่นี้ อาศัยอำนาจตามความในมาตรา แปด และมาตรา สามสิบสี่ วรรคสอง แห่งพระราชบัญญัติระเบียบบริหารกระทรวงศึกษาธิการ สองพันห้าร้อยสี่สิบหก นะครับ ข้อที่สาม ข้อที่สี่นะครับ ประชุมเมื่อวันที่ครั้งที่สองทับสองห้าหกศูนย์ วันที่ยี่สิบสองกันยานะครับ คราวนี้ เมื่อเขาประชุมแล้วเขาก็เลยบอกนะเขาผมสรุปมาได้อย่างนี้นะครับ เมื่อประกาศไว้ สรุปไปว่าข้อที่หนึ่ง ประกาศเรื่องกระทรวงศึกษาธิการเรื่องการแบ่งส่วนราชการภายในสำนักงานเขตพื้นที่ สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ <coughs> ข้อที่สามนะครับให้ ให้ยกเลิกนะครับบอกว่าให้ยกเลิก ให้ยกเลิกให้ยกเลิกประกาศกระทรวงศึกษาศึกษาธิการเรื่องการแบ่งส่วนราชการในสำนักงานเขตพื้นที่ ประถมศึกษาและมัธยมศึกษาครับปีห้าสาม อืม แต่ว่าเนื้อความในตัวนี้นะครับก็ไม่ค่อยมีอะไรที่ อ่าที่สำคัญเท่าไหร่ นะครับ เหมือนเป็นการจัดจัดระเบียบระเบียบใหม่เฉยๆนะครับ นี่นะครับแล้วผมจะข้ามมาข้อที่หกนะครับ ข้อที่หกนี้ เขาพูดถึงให้แบ่งส่วนราชการภายในสำนักงานเขตพื้นที่นะครับมีดังต่อไปนี้หนึ่ง กลุ่มอำนวยการสองกลุ่มนโยบายและแผนสามกลุ่มส่งเสริมทางไกลนะครับ เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารสี่กลุ่มบริหารงานเอ่อบริหารการเงินและสินทรัพย์ ห้ากลุ่มบริหารงานบุคคล หกกลุ่มพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษาเจ็ดกลุ่มนิเทศติดตามและประเมินผลการจัดการศึกษา แปดกลุ่มส่งเสริมการจัดการศึกษา เก้าหน่วยตรวจสอบภายในสิบกลุ่มกฎหมายและคดีนะครับตามประกาศฉบับที่สองนะครับ สังเกตได้ว่านะครับ ที่เพิ่มมาก็คือ ที่สิบนะครับกลุ่มกฎหมายและคดีนะครับตามประกาศฉบับที่สอง ที่เกี่ยวข้องกับเรานะครับ จะอยู่ข้อที่เจ็ดนะครับ กลุ่มนิเทศติดตามและประเมินผล การจัดการศึกษานะครับ อ่าอันนี้ก็จะเป็นอำนาจหน้าที่ของแต่ละกลุ่มนะครับ กลุ่มอำนวยการนะครับ คราวนี้ผมจะข้ามไปกลุ่มที่เจ็ดเลยนะครับ เพราะว่าที่เกี่ยวข้องกับเรา อ่านี่ไง ศึกษานิเทศนะครับ ก็จะเกี่ยวข้องกับกลุ่มนี้ครับ กลุ่มนิเทศติดตามและประเมินผลการจัดการศึกษามีอำนาจหน้าที่ดังต่อไปนี้นะครับ ก็คือมีอ่าอันดับแรกเลยคือประสานส่งเสริมสนับสนุนและพัฒนาหลักสูตร การศึกษาขั้นพื้นฐาน หลักสูตรการศึกษาระดับก่อน ประถมศึกษานะครับ และก็หลักสูตรการศึกษาพิเศษ ข้อที่สองนะครับ ศึกษาวิเคราะห์วิจัยเพื่อพัฒนาหลักสูตรการสอนนะครับ สาม วิจัยพัฒนาส่งเสริมติดตามตรวจสอบและประเมินเกี่ยวกับการวัดและการประเมินผลการศึกษา ข้อที่สี่นะครับ วิจัยพัฒนาส่งเสริมมาตรฐานการศึกษาและการประกันคุณภาพการศึกษา รวมทั้งประเมินติดตาม นะครับ ข้อที่ห้าคือมีการนิเทศติดตามและประเมินผลการจัดการศึกษา หก ศึกษาวิเคราะห์วิจัยและพัฒนาสื่อนวัตกรรมนิเทศทางการศึกษา นะครับ ข้อที่เจ็ด ปฏิบัติงานเลขานุการคณะกรรมการติดตาม ตรวจสอบประเมินผลและนิเทศการศึกษาของเขตพื้นที่การศึกษา นะครับ แล้วก็ครับปฏิบัติงานร่วมกันหรือสนับสนุนการปฏิบัติของหน่วยงานอื่นที่เกี่ยวข้อง หรือที่ได้รับมอบหมาย นะครับ นี่ก็คือที่จะเกี่ยวข้องกับเรานะครับ คืออยู่จะอยู่ในกลุ่ม ข้อที่เจ็ดนะครับ กลุ่มนิเทศติดตามและประเมินผลการจัดการศึกษานะครับ ส่วน กลุ่มอื่นๆนี้ก็อาจจะมีเกี่ยวข้องบ้างแต่ น่าจะไม่มากเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าข้อสอบมันมันต้องเฉลี่ยออก ในพรบนี้อาจจะออกออกสักสองข้อก็ได้นะครับ อ้าวมาดูนี่ครับมาดูมาดูตรงนี้ มาใหม่เพิ่มเติมนี่นะครับ ประกาศกระทรวงศึกษาธิการเรื่องการแบ่งส่วนราชการภายในสำนักงานเขตพื้นที่นะครับฉบับที่สอง สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ วันที่ยี่สิบแปดสิงหานะครับ เขาบอกว่า เพิ่มให้เพิ่มข้อหกนะครับเรื่องการแบ่งส่วนราชการนะครับโดย เพิ่มเป็นนี่กลุ่มที่สิบกลุ่มกฎหมายและคดีนะครับ อ่านี่นี่นี่ กลุ่มนี้นะครับเป็นกลุ่มที่เพิ่มมาใหม่นะครับ กลุ่มกฎหมายและคดีให้ปฏิบัติงานขึ้นตรงกับผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาและ มีอำนาจดังต่อไปนี้นะครับ ส่วนมากก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับพวกการ เรื่องวินัยและการรักษาวินัยครับเรื่องร้องเรียนนะครับการอุทธรณ์และการพิจารณาการอุทธรณ์การร้องทุกข์ แล้วก็ความผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่นะครับ เกี่ยวกับคดีปกครองคดีแพ่งคดีอาญานะครับประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับก็คลิปนี้ก็ จบลงไปแล้วนะครับเกี่ยวกับการ ติวนะครับพรบระเบียบบริหารราชการนะครับส่วนใครที่อยากได้เนื้อหานะครับไฟล์ที่ไปไว้อ่านนะครับ ผมก็ขอแค่ กด ติดไลค์นะครับกดติดตามแล้วก็ แจ้งมาหาผมทางอีเมลแล้วผมจะส่งให้ท่านนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้นะครับไปเจอกันพรบหน้านะครับสวัสดีครับ